นซ์เป็นไงฮะ อดีตตำรวจอายุ34ปี มีคนติดตามตั้งเท่าไหร่ 1.3 ล้านนึงไง นะทำคลิปขึ้นมาแล้วก็พูดจาหยาบคายนะครับกูกูมึงมึงแม่งมึงอะไรต่างใช้คำหยาบเดรัจฉงเดรัจฉาน นะ แล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นไลฟ์โค้ชนะไลฟ์ก็หมายถึงชีวิตโค้ชก็คือคนแนะนำในการใช้ชีวิต นะ ดูไปดูมาแล้วก็ไอ้ผู้กองเบนซ์เนี่ยมันไม่ใช่แนะนำในการใช้ชีวิตมันด่าคนเหยียดหยามคนซ้ำเติมคน คนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหนจำไว้อย่าลืมตัวนะผมบอกเลยอย่าลืมตัวดูตัวอย่างผู้กองเบนซ์นะครับใครจะไปคิดนะ ดังขนาดนี้เป็นไลฟ์โค้ช ขนาดนี้เป็นเจ้าของคอร์สฝึกอบรมมีคนมาอบรมครั้งหนึ่งเท่าไหร่ นะร่ำรวยมหาศาลเงินทองมากมายลาออกจากตำรวจมาทำไลฟ์โค้ช นะครับจนโด่งดังมีคนติดตามตั้ง1,300,000 คนในโซเชียลใครๆก็รู้จักสุดท้ายเป็นไงจบชีวิตครับ หมดอนาคต นะต้องดับสิ้นไปเพราะอะไรเหยียดหยามคนอื่น นะครับนะเมื่อวานนี้ผมก็แสดงความคิดเห็นใน Twitter ไปแล้วอย่างตรงไปตรงมานะครับก็มี ผู้สื่อข่าวโทรมาถามเยอะ คือคนเราเนี่ยอายุ34 35ก็ถือเป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่าคำพูดคำจามันอย่าคึกคะนองมากนะไปคือสอนชาวบ้านเขาไม่เป็นไร ไลฟ์โค้ชก็คือต้องสร้างแรงบันดาลใจ นะกระตุ้นปลุกให้คนมีกำลังใจในการสู้ชีวิต นะหรือทำยังไงให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ นะแต่ไม่ใช่ใช้คำพูดกูกูมึงหยาบคายแล้วก็ไปเหยียดหยามเขาซ้ำเติมเขา นะยุคโควิด -19 ทุกคนลำบากทุกคนที่อยู่บ้าน นะไปว่าเขาคิดลบนะ คิดลบขี้เกียจ กระจอกอะไรต่างๆนะไม่มีวินัย นะครับไปซ้ำเติมคนที่เขาต้องเจอสถานการณ์โควิดต้องปิดกิจการไม่มีงานทำต้องอยู่บ้าน นะเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อตามไปซ้ำเติมเขาอะ ขนาด JK Rowling คนที่เขาร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตมาเขายังบอกเลยว่าไลฟ์โค้ชพวกนี้ใช้ไม่ได้เป็นพวกที่ซ้ำเติมประชาชน ซ้ำเติมพวกที่เขาโดนปัญหาโควิด นะคุณก็ไปด่าเขาเสียหายเป็นกลายเป็นพวกกระจอก นะใช้คำแรงๆเดรัจฉาน แม่งกระจอก นะมึงไม่มีวินัย นะมึงมัน ไอ้ขี้แพ้อะไรต่างโอ้โห คำพูดอะไรต่างเนี่ย นะมันไม่สมควรที่จะเป็นไลฟ์โค้ชเพราะคนที่จะเป็นคนแนะนำวิธีการใช้ชีวิตเนี่ย นะคือต้องพูดให้กำลังใจไม่ใช่ด่าเขา จิกเขาด่าเขาโอ้โห คนเนี่ยนะที่มันอยู่บ้านเนี่ยทุกคนเนี่ย มันมีเขาเรียกอะไรปัจจัยพื้นฐานไม่เหมือนกันอย่างเช่นเนี้ยผมจบเนติบัณฑิตผมมีชื่อเสียงผมเป็นเจ้าของสำนักงานมีเงินเก็บ นะมีทรัพย์สินพอสมควรอย่างเงี้ย วันหยุดเนี่ยผมก็อาจจะพัฒนาตัวเองอะไรได้ไงเพราะว่าอะไรเพราะผมอายุจะ60แล้วการศึกษาก็พอสมควร ชื่อเสียงบารมีก็สามารถทำมาหากินได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เด็กๆอายุ23 24เพิ่งเรียนจบมาขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็น เงินดาวน์รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ไม่มีแล้ว ผู้กองเบนจะให้เขาไปขับแก๊ป ขับแพนด้าได้ยังไงขับเก็ตได้ยังไง ปัจจัยพื้นฐานยังไม่มี นะครับบางคนบอกให้เขาไปขายของขายส้มตำเงินจะซื้อรถเข็นมีไหม ความรู้เขาเคยขายส้มตำมาก่อนไหมเขาเป็นลูกจ้างมาตลอด นะและเองไปบอกว่าเขาขี้เกียจเขากระจอก นะไม่มีวินัย นะที่ลำบากก็เพราะตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยมันไปซ้ำเติมเขา นะทำคลิปขึ้นมาโอ้โหเอามัน นะนี่ก็คือจุดจบครับ นะคนเราเนี่ยพอใหญ่ขึ้นมามันก็จะหลงตัวเองโอ้โหข้ามีคนตามเป็นล้านล้านสาม สุดท้ายก็ร่วงฮะ เขาด่ากันเละทั่วโซเชียลทวิตเตอร์ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเมื่อวานเนี่ยไปดูคำแต่ละคำเนี่ย นะคนที่เขาแสดงความเห็นก็ถามว่าผู้กองเบนซ์เองจบอะไรมาเองเป็นเทวดาไงมาสอนการตลาด นะเคยประสบความสำเร็จเรื่องการตลาดอะไรมาบ้างนะโอ้โหด่าว่าเขา นะครับคือการเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยนะมันต้องเป็นคนที่หนึ่งมีประสบการณ์เคยความขาดเคยผ่านการทุกข์ยากมาแล้วเหมือนอย่าง J.K. Rowling เนี่ยเขาเคยกระจอกมาก่อนเคยลำบากมาก่อนจนยิ่งใหญ่เขาถึงเอาประสบการณ์จริงมาถ่ายทอดได้ไม่ใช่ว่าอายุ34 35จบจากโรงเรียนนายร้อยหรืออะไรก็ไม่รู้นะแล้วเสร็จแล้ววันดีคืนดีก็เป็นนักพูดพูดเก่งอย่างเดียวยุคนี้ไม่มีใครเขาเชื่อ นะผมเป็นเทรนเนอร์มา น่าจะประมาณ20 ปีเป็นเทรนเนอร์เรื่องอะไรฮะเรื่องกฎหมาย นะเป็นเทรนเนอร์เกี่ยวกับเรื่องทวงหนี้ยึดทรัพย์บังคับคดี นะผมมีประสบการณ์มาตลอดเวลาผมไปสอนเนี่ยสอนพวกยึดรถเกือบทุกธนาคารลองถามได้พนักงานยึดรถของทุกแบงก์ลูกศิษย์ลูกหาผมหมดอ่ะ ผมสอนเขาได้เพราะอะไรผมเคยไปสอนมาก่อนสมัยก่อนแบงก์ไปจ้างคนที่จบเนติบัณฑิตเป็นอาจารย์ด้านนิติศาสตร์ไปสอนการยึดรถเขาไม่เอา เพราะอะไรเพราะคุณเป็นแค่อาจารย์สอนอยู่ในห้องแอร์ คุณรู้ตัวบทรู้ฎีกาคุณอาจจะสอบเนได้ที่หนึ่งคุณควรไปเป็นผู้พิพากษาคุณควรจะไปสอนหนังสือทักษะมันไม่ได้สอดคล้องกับเรื่องการยึดรถทวงหนี้ผมนี่เรียนจบมา จบปริญญานิติศาสตร์ไปทำงานกับฝรั่งปีหนึ่งหลังจากนั้นก็ไปทำงานทวงหนี้ไปเป็นนักสืบไปยึดรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะรถ อะไรต่างๆรถบรรทุกรถไถนาเครื่องจักร ขับไล่ทวงหนี้โอ้โหทำมา ตำแหน่งสูงสุดคือกรรมการผู้จัดการของบริษัท แล้วก็มาตั้งบริษัทเนี่ยเราทำมาจนนี้อายุจะ60ประกอบวิชาชีพมา35ปีอย่างเงี้ยเราเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ได้เพราะอะไรเพราะเราเอาประสบการณ์มาพูด ทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้บริษัททวงหนี้บริษัทยึดรถอยู่เพราะฉะนั้นประสบการณ์มันต่อเนื่องไม่ได้ขาดด้วยตอน งานฝึกอบรมเนี่ยเป็นงานต่อยอดในสิ่งที่ลูกศิษย์มี ไม่ใช่ไปเอาคนเป็นอัยการผู้พิพากษาเป็นครูบาอาจารย์ไปสอนวิธีการยึดรถคนพวกนั้นเคยยึดรถเอาอัยการไปสอนทวงหนี้มี หลายสถาบันเอาพนักงานอัยการไปสอนอัยการเขาเคยทวงหนี้ที่ไหนอัยการเขาจะถนัดเรื่องคดีอาญา เราต้อง put the right man on the right job นี่ผมเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาเป็นโค้ชหรือเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยมันจะต้องมีประสบการณ์ คุณจะไปสอนการตลาดผมอยากจะถามว่า นะ คุณเคยประสบความสำเร็จในการทำการตลาดที่ไหนไหมไม่ใช่คุณจบปริญญาเอกด้านการตลาดคุณก็ไปเอาไอ้ในตำรามาพูด นะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในตำรานะคือมันล้าสมัยแล้วคุณจะต้องมีประสบการณ์จริงคุณจะต้องมีทฤษฎีแล้วเอาทฤษฎีมาปฏิบัติแล้วผ่านมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วถึงจะมาสอนเพราะฉะนั้น กรณีผู้กองเบนซ์เนี่ยก็คือจบชีวิต นะถึงแม้จะมีคนตามมากมายเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นเร็วก็ลงเร็วนี่ดูตัวอย่างไว้ นักเล่าข่าวก็เหมือนกันเห็นนะมีคนตามโด่งดังสุดท้ายไปพลาด ทำผิดกฎหมายคดีอาญาก็ติดคุกไปนักเล่าข่าวชื่อดังติดคุกไปเหมือนกัน ทนายความชื่อดัง นะมีคนตามเยอะ 5-6 แสนหลายแสน ปรากฏช่วงหลังไปเกี่ยวข้องไปทำคดียาเสพติด นะไปทำผิดเกี่ยวกับไปโดนกล่าวหาถูกศาลออกหมายจับเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะมาตรา 100/2 ไปช่วยผู้ค้ายาเสพติด เกี่ยวกับเรื่องการลดโทษทำไปทำมาโดนข้อหาอะไรฮะทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมเบิกความเท็จนำสืบเท็จศาลออกหมายจับมันก็หมดอนาคต ทั้งที่แบบโอ้โหตัวเองโด่งดังครับ สมัยก่อนเนี่ยทนายความคนนี้ นะตอนนี้เรียกว่าทนายสายยาเนี่ยโด่งดังมากเปิดทีวีช่องไหนเจอโอ้โหมีผู้สื่อข่าวในสังกัด จะเดินไปไหนไปกินข้าวไปทำบุญอะไรต่างๆชีวิตส่วนตัวผู้สื่อข่าวต่างๆไปถ่ายตัวนี้กลายเป็นไงหายหน้าไปจากโซเชียล ขึ้นเร็วลงเร็วเพราะพอถึงจุดหนึ่งพอดังก็หลงตัวเอง เนี่ยไอ้ทนายที่ว่าเนี่ยอายุประมาณทักษะสัก40นะปีนเกลียวทะเลาะกับทนายวุโสกูไม่กลัวใครใครวิจารณ์ก็ไม่ได้กูสวนกูใหญ่ นะคิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหมีคนติดตามเยอะมีเส้นสายสุดท้ายตอนนี้ไปเจอหมายจับก็ไป2 คดีทนายสายยา นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นเร็วก็จะลงเร็วแล้วก็ถ้าคุณไม่ดีจริงก็จบ นะอัจฉริยะไปขุดคุยมาเอาไอ้ทนายสายยานี่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นะเรื่องมาตรา 100/2 ทำเรื่องลดโทษ ผู้ค้ายาอย่างเดียวเพื่อไง นะครับสุดท้ายก็หมดอนาคตตอนนี้ก็เพจเผิดล้างหมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมตัว นะอย่าเอาความดังมาหาประโยชน์ในทางที่ผิด นะอย่าไปกุ้งยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกล้มคดียาเสพติดวิ่งเต้นล้มคดีเสียหายหมด นะพอมีหลักฐานมีอะไรประจักษ์ศาลออกหมายจับ 2-3 คดีชิบหายจบเรียบร้อยเพจเผิดล้างไม่กล้าโพสอะไรกลัวครับไปตั้งเพจปลอมขึ้นมานะ แล้วก็ให้ไอ้พวกลูกเพจในต่างประเทศเป็นผู้หญิง นะครับมาคอยด่าผมก็ด่าชิยะโอ้โหมีคนตั้งกี่คนนะกดอยู่ นะครับยังไม่จบไม่สิ้นครับแล้วไม่มีโอกาสกลับมายิ่งใหญ่แล้วไอ้ทนายสายยาพวกนี้ไม่มีโอกาสนะ อันนี้ผมเล่าให้ฟัง นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับใครที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยคุณต้องเป็นคนดีจริง ถ้าคุณทำความเลวทำชั่วเมื่อไหร่นะสุดท้ายก็จบ มาปล่อยข่าวโอ้โหอัจฉริยะจะแฉผมมีแผลเยอะ นะไม่มีครับผมไม่มีแผลครับผมชื่อจริงนามสกุลจริงครับ ไลฟ์สดตำแหน่งหน้าที่เลข13หลักหาไม่ยากมีตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมชัดเจนนะโอ้โหมาบอกเดี๋ยวอัจฉริยะจะมาแฉเดชามันจะมาแฉอะไรผมไม่มีแผลอะไรให้แฉไม่เคยทำผิดกฎหมาย ไม่ <coughs> เคยทำผิดศีลธรรมไม่เคยล้มคดียาเสพติด นะ ไม่ใช่ขวัญใจนักโทษประจำเรือนจำไม่มีผมภาพลักษณ์ดี ไปช่วยคุณอัจฉริยะดำเนินคดีกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ <coughs> ก็ไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว นะครับเงินทองไม่มีผมคือเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย การดำเนินคดีกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของประเทศชาติเพราะฉะนั้นผมคงจะไม่ปล่อยให้เพื่อนรักของผมอัจฉริยะ มันจะเดินโดดเดี่ยวไปคนเดียวเพราะมันจำเป็นต้องมีนักกฎหมายมืออาชีพเข้าไปช่วย ผมนี่แหละครับเสนอตัวเข้าไป ส่วนพรรคประชาธิปัตย์จะฟ้องผมหรือเชิญครับตามสบายผมไม่กลัวแล้วครับ นะครับนะไม่เคยสนใจอะไรเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนับแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยอะไรที่อัจฉริยะทำเพื่อชาติจะต้องมีเดชาเข้าไปช่วยเสมอ นะผมจะไม่ให้มันเดินอยู่คนเดียว นะครับไปที่ไหนก็จะมีผมอยู่ด้วยผมก็จะไปคอยเคียงข้างมัน